มีความยาวสูงถึง สิบห้า โยชน์ด้วยกัน
ถ้าทุกคนเนี่ยนึกถึงประเทศไทยแล้วนอกจากวัฒนธรรมด้านอาหารและการแต่งกายที่โดดเด่นแล้วรู้ไหมคะคนไทยเนี่ยยังมีความเชื่อเรื่องต่างๆอีกมากมายเลยเช่นความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจและวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงตำนานผีเปรตและทำไมคนไทยถึงคิดว่าผีเปรตมีอยู่จริงและขอใบ้เลยว่าวันนี้มีพระอาจารย์มาตอบคำถามด้วยตัวท่านเองเลยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปชมกันเลยดีกว่า
ก่อนที่เราเนี่ยจะออกเดินทางไปที่วัดสุทัศน์นะคะ เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเชื่อเรื่องผีๆกันดีกว่าค่ะ มีใครเคยแบบได้ยินเรื่องเปรตหรือว่าไปแบบเจอผีที่ไหนมาบ้างไหมคะ
มีไหมเอ่ย
อ้าว
อ่ะตากล้อง
คือก็แบบเคยเห็นในละครอะไรเงี้ยที่แบบพูดถึงเปรตวัดสุทัศน์มากมายเลยแต่ว่าแบบมันก็ค่อนข้างนานมาแล้วบางคนก็อาจจะเกิดไม่ทัน
อ๋อใช่แล้วเราก็เคยได้ยินจาก TikTok ว่าแบบเออเขาเล่าว่าแบบเออถ้าด่าพ่อด่าแม่อย่างเงี้ยปากจะเล็กเท่ารูเข็มถ้าแบบเออตีพ่อตีแม่หรือแบบทำร้ายพ่อทำร้ายแม่เนี่ยแบบมือก็จะใหญ่เท่าใบลานเขาก็บอกว่าแบบเออถ้าแบบทำไม่ดีแบบไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ก็จะเป็นเปรตหรือแบบอะไรแบบนั้น
เราก็เคยเหมือนกันคือเราดูหนังเรื่องห้าแพร่งนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับประเพณีชิงเปรตแล้วพระเอกอ่ะเป็นพระแล้วเขาก็หิวไปกินของเส้นไหว้ของเปรตแล้วทำให้แบบเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับเขาแต่ว่าพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยว spoil ดูที่ Netflix นะทุกคน
อืม
อยากไปดูเลยอ่ะ
ใช่เรื่องนี้มันสนุกจริงๆเนาะเคยดู
ใช่ก็คืออะของพ่อเราพ่อเราเป็นคนใต้ใช่ไหมเขาก็จะทำประเพณีชิงเปรตกันจริงๆเนาะซึ่งมันเป็นประเพณีศาสตร์เดือนสิบเขาก็จะไปแบบชิงเปรตแบบไปแบบเปรตก็คือเป็นแบบบรรพบุรุษของเราอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วปานมีอะไรปะ
ใช่ก็คือแบบเออครอบครัวเราก็มีคนเป็นคนใต้เหมือนกันก็คือแบบศาสตร์เดือนสิบใช่ป่ะมันก็จะแบบเออมีของแบบของกินไหว้พระบรรพบุรุษหลังจากไหว้เสร็จเนี่ยเขาก็จะมากินกันเพื่อว่าเขาเชื่อว่ามันเป็นแบบสิริมงคลแต่แบบนอกเหนือจากเปรตอะคือเราอะบ้านเราอะก็เลี้ยงผีมอญเว้ยทุกคนซึ่งแบบว่าใช่แล้วแบบมันต้องไปเลี้ยงทุกปีเพราะว่าแบบไม่งั้นอะมันจะแบบครอบครัวจะแบบไม่ไม่ดีเลยอะใช่มันต้องไปทุกๆปีแล้วแบบ
อ่ะ อืม
คือคนที่คนที่สืบทอดอะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นด้วยแล้วแบบคนที่สืบทอดจะต้องแบบตอนเด็กๆอะจะไว้โกะตัดผมทรงโกะใช่แล้วก็ต้องแบบจะมีวันประจำอะที่เลิกดีที่ต้องไปไหว้ทุกปีอืมก็ประมาณนี้
คือทุกคนฟังนะ คือเราไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีผีแต่ว่าเราก็ไม่ได้ลบหลู่นะทุกคน แต่คือวันนี้เนี่ยเราอ่ะจะพาทุกคนอ่ะไปดูว่าทำไมคนไทยถึงมีความเชื่อเรื่องนี้
โอเคค่ะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความเชื่อกันไปพอประมาณแล้วเนาะงั้นเราก็ไปที่วัดกันเลยดีกว่าค่ะ
Let's go.
คะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่แยกอะไรนะอันนั้นจำชื่อไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยคนรู้จักเท่าไหร่
เพราะว่าแยกตรงนี้ไม่ใช่ signature ของคลิปเราในวันนี้
อ๋อเหรอเราเนี่ยสวนดอกไม้สวยขนาดนี้ไม่ใช่ที่ไหนอะ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามีที่สวยกว่านั้นนะคะ
คือที่ไหนคะ
เนี่ยก็เนี่ยดูเอานะคะอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
อยู่ตรงหน้าเรา
เฮ้ยเสาชิงช้าเหรอ
ใช่ค่ะ
เราวันนี้เรามาทำอะไรเสาชิงช้าไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยโอ้
อ่ะมาเปิดคลิปก่อนดีกว่าเนอะก็คือสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารหรือที่ทุกคนนิยมเรียกกันว่าวัดสุทัศน์นั่นเองค่ะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษชนิดราชวรมหาวิหารหนึ่งในหกวัดของประเทศไทยเลยนะคะและเป็นวัดประจำรัชกาลที่แปดตั้งอยู่ในเขตพระนครชั้นในแขวงเสาชิงช้าค่ะโดยมีเสาชิงช้าตั้งโดดเด่นอยู่หน้าวัดที่ว่าใครๆนึกถึงวัดสุทัศน์เนี่ยก็ต้องนึกถึงเสาชิงช้าไปด้วยกันแน่นอนค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ อืมแล้วทุกคนสงสัยกันไหมว่าชื่อวัดสุทัศน์นั้นมาจากอะไร
อืม เออไม่เคยรู้มาก่อนเลยใช่
คือชื่อวัดสุทัศน์นะคะมาจากคำว่าสุทัศนครค่ะซึ่งเป็นที่ประทับของพระอินทร์บนยอดเขาพระสุเมรุคือบางคนอ่ะอาจจะเคยได้ยินวลีที่ว่าอยากวัดแจ้งและวัดสะเกตเป็นวัดสุทัศน์เคยได้ยินไหม
อืม เคยได้ยิน
อ่ะวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปชมความสวยงามและก็ประวัติของวัดใช่ไหมคะและที่สำคัญเลยวันนี้จะพามาหาความเชื่อเรื่องเปรตเออโดยวันนี้นะคะเราก็มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะให้เกียรติมาไขข้อสงสัยให้กับพวกเราในวันนี้ซึ่งพระอาจารย์น่าจะรออยู่ด้านในวัดกันแล้วก็ไปหาพระอาจารย์กัน
ไปกันดีกว่าค่ะ
Let's get
เย้
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กับพระอาจารย์ที่จะมาไขข้อสงสัยและตอบคำถามเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผีเปรตให้กับพวกเราแล้วนะคะนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ให้ท่านเล่าถึงตำนานผีเปรตได้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ตำนานผีเปรตวัดสุทัศน์เทพวรารามนั้น ก็มีหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเจน ก็คือจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งสมัยรัชกาลที่สามที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นว่าเป็นสมัยที่วัดสุทัศน์นั้นได้สำเร็จเสร็จสิ้น เกือบจะทุกอย่างก็ว่าได้ ซึ่งมีตำนานเล่าว่าเปรตที่ประดิษฐเปรตที่อยู่ในภาพจิตรกรรมฝาผนังนั้น มีชื่อว่ากันจิกาศูนย์เปรต กันจิกาศูนย์เปรตมีความยาวสูงถึงสิบห้าโยชน์ด้วยกัน กันจิกาศูนย์เปรตเป็นเปรตที่ได้รับทุกขเวทนาด้วยการนอนอยู่ที่ข้างริมฝั่งแม่น้ำซึ่งตามตำนานตามตำราที่ได้ศึกษากันมานั้นกล่าวไว้ว่าขณะนั้น
หนึ่งจุดหนึ่ง
มีพระธุดงค์จำนวนหลายร้อยรูป ได้เดินทางมาพบกับเปรตคนนี้ซึ่งนอนอยู่ ก็ได้เกิดความสงสัยว่านี่คืออะไร ก็จึงได้เดินเข้าไปถาม หลังจากก็ได้หลังจากที่ได้เดินเข้าไปถามก็ได้ทราบว่า ตนนี้เป็นเปรตซึ่งนอนรับทุกขเวทนาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ พระท่านก็เกิดความสงสาร ท่านก็เลยต้องการถามว่าแล้วท่านต้องการอะไรให้อาตมาพอช่วยอะไรได้บ้าง เปรตก็ตอบว่าฉันหิวน้ำเหลือเกิน ฉันไม่ได้กินน้ำมาเป็นเวลานาน พระท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ได้กินน้ำทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็นอนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำแต่เปรตก็ตอบว่าเพราะบุพกรรม ที่ได้ทำมาเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เมื่อจะลุกขึ้นไปกินน้ำเวลาใดน้ำในแม่น้ำก็เหือดแห้งไปไม่เหลือสักหยดเดียว นี่ก็เป็นบุพกรรมของเปรต
ขอบคุณพระอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาไขข้อสงสัยให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะได้รับความรู้ไปเยอะมากเลยค่ะ วันนี้พวกเราขอรบกวนเวลาท่านเพียงเท่านี้ค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังสัมภาษณ์จากพระอาจารย์เนี่ยก็ได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดสุทัศน์ในมุมที่ไม่เคยรู้มากขึ้นเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเรื่องเปรตที่ฟังเนี่ยยังขนลุกเลย
จริงค่ะ แต่ว่าเราจะมาถึงที่วัดสุทัศน์โดยที่ไม่ได้เดินชมสถาปัตยกรรมของที่นี่เนี่ยก็จะถือว่ามาไม่ถึงนะคะ วันนี้พวกเราก็เลยเตรียม mission มาค่ะทีมงานขอ mission หน่อยค่ะ
mission ของพวกเรานะคะก็คือให้แบ่งสมาชิกออกเป็นสองทีมเพื่อที่จะสำรวจบริเวณพระวิหารหลวงแล้วก็พระอุโบสถค่ะโดยที่จะต้องถ่ายภาพสมาชิกในทีมกับสถานที่ตามรูปภาพที่ภารกิจเนี่ยกำหนดหากทีมไหนทำไม่ได้ก็คือไม่สำเร็จก็อาจจะ
ไม่ได้กลับบ้านอ่า
นอนที่นี่กัน
ใช่แต่ว่าดูแล้วอุปสรรคนี้ก็จะอยู่ที่การถ่ายรูปมากกว่านะคะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า
พวกเรานะคะมีนัดกามปูแล้วก็ป่านค่ะ
ป่านค่ะกลุ่มพวกเราจะไปสำรวจพระวิหารนะคะไปดูกันเลยค่ะเย้
ไปเลย
ค่ะก็อยู่กับพวกเรากลุ่มพระวิหารนะคะด้านหลังของพวกเราก็คือพระวิหารของวัดสุทัศน์เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญด้านพุทธศาสนาประวัติศาสตร์และยังเป็นแหล่งศิลปวิทยาการที่สำคัญที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ค่ะ โดยพระวิหารนะคะถอดแบบมาจากพระวิหารมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะด้านในนะคะก็จะมีพระศรีสักยมุนีประดิษฐานเป็นองค์พระประธานค่ะ และโดยรอบของกำแพงวัดนะคะก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีมาตั้งแต่สมัยรสามค่ะเป็นศิลปะที่สุดยอดแห่งหนึ่งในกลุ่มรัตนโกสินทร์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะซ่อมแซมอยู่นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างผ่านระยะเวลามาหลายปีแล้ว
เสาที่มีรูปเปรตนะคะก็จะเป็นเสาต้นที่สี่นะคะอยู่ด้านในสุดทางขวามือของพระประธานนะคะเปรตเนี่ยเขาอะนอนหิวน้ำนะคะอยู่ที่ ริมแม่น้ำเนาะแต่ว่าด้วยแรงกรรมเนี่ยพอเขาแบบไปกินน้ำอะค่ะน้ำก็จะเหือดแห้งหายไปหมดเลยแล้วก็มีพระสงฆ์เนี่ยห้าร้อยกว่ารูปนะคะ เดินธุดงค์มาเห็นเปรตนอนทอดกายยาวอยู่สิบสองโยชน์อยู่ตรงนี้ก็เลย ถามว่าเป็นอะไรเขาเลยบอกว่าหิวน้ำกินน้ำแล้วแบบน้ำก็เหือดแห้งหายไปหมดเลยเขาก็เลยพระเนี่ยก็เลยเอาบาตรนะคะไปตักน้ำแล้วก็มาให้เปรตดื่มแต่ว่า น้ำอ่ะก็หายแห้งไปหมดเลยเปรตก็คือไม่ได้กินน้ำสักหยดหนึ่งเลยค่ะ
ใช่แล้วหลังจากที่เราได้ฟังพระอาจารย์เนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ใดที่แบบมีความโลภสุดท้ายแบบก่อนที่จะตายเนี่ยก็จะแบบเกิดไปเป็นเปรตเลย
ใช่ซึ่งเปรตเนี่ยก็มีหลายรูปแบบด้วยมีทั้งแบบเปรตแบบปกติที่เราเคยเห็นกันเนี่ยก็เหมือนคนแต่ว่ามีกายที่ใหญ่สูงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีแบบ เปรตที่แบบตัวเป็นงูอะไรอย่างงี้หัวเป็นคนก็มีนะคะ ใช่
ทางด้านนอกพระวิหารหลวงนะคะ ยังมีปูชนียสถาน ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของวัดสุทัศน์เทพวราราม คือสัตตมหาสถาน แปลว่าสถานที่สำคัญทั้งเจ็ดแห่งที่เกี่ยวข้องกับพระสมเด็จ พระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดเจ็ดแห่งหลักๆนะคะ แต่ว่าถ้าแบ่งแยกออกมาก็จะมีเก้าแห่งค่ะ
ตอนนี้นะคะ กลุ่มเราก็คือกลุ่มอุโบสถนั่นเองก็คือ ก็จะมาพาชมอุโบสถและทำภารกิจนั่นเอง เรากำลังจะเข้าภายไปภายในอุโบสถกันแล้วนะคะ ซึ่งก่อนจะเข้าเนี่ยก็จะมีภาพศิลปะสวยงามมากๆเลย ก็จะเป็นรูปพญาครุฑสู้กับพญานาคนั่นเองค่ะ ตามไปกันเลย
ก็พระอุโบสถที่เราอยู่ในกันตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในไทยค่ะ
และภายในพระอุโบสถนะคะ ก็ยังมีประดิษฐานพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ที่หล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ
เบื้องหน้าพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ประดิษฐาน พระมหาสาวกแปดสิบองค์นั่งพนมมือเหมือนกำลังฟังพระบรมโอวาทจากพระพุทธองค์ค่ะ
พระอารามหลวงชนิดราชบรมมหาวิหารไม่เพียงเป็นที่สงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรม แต่ยังเป็นมหาวิทยาลัยแห่งศิลปกรรมด้วยค่ะ
และภายในนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมหลายยุคสมัยมากๆ แล้วก็ทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งเป็นพุทธโบราณสถานที่ควรแก่การอนุรักษ์ไว้มากๆค่ะ
ก็หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับพระอาจารย์มาเนี่ยก็สามารถสรุปได้ว่ามีทั้งความเชื่อที่พวกเรายังหาหลักฐานมาพิสูจน์ไม่ได้ แล้วก็มีทั้งความจริงที่พวกเราได้พาทุกคนไปดู แล้วก็ได้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ โดยแต่ละความเชื่อเนี่ยก็จะมีแบบที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้เล่ากันแบบปากต่อปากรุ่นสู่รุ่นเนาะก็นานมาหลายปีแล้ว ความเชื่อเนี่ยก็จะถูกบิดเบือนไปบ้างค่ะ
ใช่ค่ะแล้วบ้างก็ไม่เชื่อเลย เพราะว่าแบบมันอิงตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะ
และเราก็ไม่ควรที่จะดูหมิ่นท้าทายเหยียดหยามลบหลู่ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้ว
ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเปรตวัดสุทัศน์และเป็นประโยชน์ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
เย้
ใจดีไม่พอเงินเดือนก็รอมีมาค้ำคอต้องขอผ่อนสุขภาพไม่ดีแฟนก็ไม่มีบุญบารมีหนูขอก่อนได้งาน